ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบนมัสการภันเตและหมู่สมณะทุกรูป เจริญธรรมสวัสดีนะ พวกเราทั้งหลาย ช่วงนี้ก็ ฝนไม่ค่อยจะตกเลยนะ ฟังกรมอุตุว่าจะตกจะตกมันตกที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันไม่ตกที่นี่อาจจะตกที่อื่นนะ เราอยากไปคาดหวังว่ามันจะตกนะ เดี๋ยวจะผิดหวัง <laughs> ดูต้นไม้ต้นอะไรมันก็คงรู้สึกเหมือนนะ ดูต้นไผ่ต้นอะไรริมรั้ว ใบมันเริ่มเหี่ยวๆแล้วนะ มันก็ คงขาดน้ำอะไรนะ ถ้าฝนตกลงมาให้ก็ เขียวพรึบ ชุ่มฉ่ำเลยนะ ต้นไม้ก็สดชื่น คนก็สดชื่น จิตใจก็สดชื่นเนาะ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็เจริญงอกงาม ให้เรา ได้กินได้ ใช้เป็นอาหารนะ <coughs> ก่อนอื่นจะเอา เพลงพระครูนำเสนอให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะ พวกเราอาจจะเคยฟัง แต่อาจจะร้องไม่ได้นะ นำเสนอให้ฟัง เสนอแต่เนื้อมากันเลยนะ ชื่อเพลง เมื่อไหร่จะรู้สักที โยมดวงจันทร์เคยฟัง <laughs> แต่ร้องไม่ได้เนาะ พ่อครูแต่งเอาไว้นู้น ตั้งแต่ วันที่31มีนาคม 2529บางคนยังไม่เข้ามานะ2529เราฟังดูนะ เพลงนี้คุณหนึ่งจักรวาล เรียบเรียงดนตรีให้นะเสียงดนตรีให้ นักร้องก็ มีอะไร วินวสิน โตโต้ ธนเดช โกตุล พันธนนท์ เนี่ยช่วยกันร้องนะเพลงนี้นะ ผู้แต่งก็รักพงศ์ก็คือพ่อครูธรรมะโพธิรักษ์นี่แหละนะ จนอะไรหรือรวยอะไร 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 จนอะไรหรือรวนอะไร เมื่อไรจะรู้สักทีนะ ว่ามีมากแล้วอะไร แถมมีเสียจน ทนท่วมเท่าใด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  ไม่เคยรู้ตัวว่าเฟ้อ จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร เมื่อไรจะรู้สักทีนะว่ามีความรู้เลิศเลอ แถมคุยฝีมือ หรือมี ล้วนคนจนล้นเอ่อ แต่เบลอละเมอเผลอ ลืมบาปกรรม จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร ในตัวคนจนศีล มือตีนจึงอาบอธรรม รวยคนเรียนคนรู้ แต่จนผู้นำธรรม ขาดแคลนผู้ย้ำทำจริง ไร้มือซื่อตรง คงมั่นจัญญา จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร เมื่อไหร่จะรู้สักทีนะ ว่ามีมากแล้วหนักหนา นั่นคือ หลงตน หลงกามหลงความรู้ จนผลาญพร่า หยุดเติมกลับมาเสริมความขาดเทิน จบเพลงเมื่อไหร่จะรู้สักทีนะ ก็จะเห็นได้ว่า คนมัน รวยทั้งเฟ้อทั้งเลยนะ สิ่งเฟ้อเฟ้อเยอะ มากมายเกินความจำเป็นของชีวิตเนี่ยเฟ้อ แต่ มือเท้าอะไรเนี่ยนี่ว่า มือเท้าหรือมือตีนนี่นะจึงอาบอธรรม ไม่ใช่ธรรมะนะอธรรมนะ มันก็ตรงกันข้ามกับธรรมะนะ เยอะ ในตัวคนจนศีล จนศีลนี่คือ ยากจนนะเนาะ <laughs> ยากจนศีล ไม่ใช่ยากจนกิเลสนะ ยากจนศีลคือศีลไม่น้อย ที่จะเอามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตของตัวเองเนี่ย แต่รวยคนเรียนรู้คนรู้ แต่จนผู้ทำนำรู้มากแต่ไม่ค่อยทำหรอก นะ เนี่ยอย่างว่าครู ขาดแคลนผู้ย้ำทำจริงนะ ขาดแคลนผู้ที่ปฏิบัติจริงทำจริงเนี่ย ไร้มือซื่อตรง คงมั่นจัญญา ไร้คน มือซื่อสัตย์สุจริตนะ มีจริยธรรมเนี่ย จะเห็นว่าไอ้รวยอย่างหนึ่งแต่จนนี่อย่างหนึ่ง จนสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ จนคุณธรรมเนี่ยนี่ โอ้ ถึงยากเข็นอยู่ทุกวันนี้นะ <coughs> มันจะเผลอดูในการเรียนอยู่เลย เดี๋ยวจะเอา ทำนายไว้นะ อันนี้ คงจะเป็นของ ท่านสารโป จดไว้ให้นะ แก่นผา เสียว่าจะได้ย้ายไปปฐมโศกแล้วนะเมื่อย้ายอย่าง คงจะเนี่ยท่านเขียนไว้เนี่ยคงเป็นคำทำนายของหลวงพ่อดินดีนะ ดินดีสันตะจิตโตนะ ท่านเขียนฝากไว้ หลวงพ่อดินดีก็ มรณภาพแล้วนะจากพวกเราไป หลายปีแล้วนะ กล่าวไว้อย่างนี้นะ น่าคิดเหมือนกันนะ <coughs> แผ่นดินจะเสื่อมทราม แม่น้ำจะจมหาย ใบไม้จะร่วงหล่น ผู้คนจะสิ้นหวัง สตางค์ มีอำนาจ ก็เงินนั่นแหละนะ สตางค์มีอำนาจ ผักตลาด มียาพิษ คนจะเป็นโรคจิตโรคประสาท คนจนจะกลายเป็นทาส จะตายอย่างอุบาท จะเกิดข้างถนน ชาวปวงชน จะเป็นหนี้ โอ้เป็นหนี้เนี่ย โอ้ เยอะแยะนะมากมายไปนะ ในประเทศนี้ จริงไหมโยมเล็ก คนเป็นหนี้เป็นสิ่งนั้นเยอะนะลองสำรวจดูสินะ อะไรวะผีอบายมุข จะ ลุกลาม คนจะผิดศีลธรรม โจรกรรมปล้นกลางตลาด คนปล้นตามห้างทำอะไรต่างๆก็ได้ยินข่าวอยู่นะโจรไปปล้นนะ แม้ในห้างใหญ่ๆมันยังฆ่า โอ้ โจรมันร้ายกาจนะ ความอุบาทแพร่เชื้อ ความอุบาทแพร่เชื้อเอดส์ ไม่เอดก็ โควิดโควัดอะไรก็ระบาดมาแล้วใช่ไหม ทั่วโลกเลยทั่วประเทศเลยนะ เอดนี่เอดนี่ รักร่วมเพศข่มขืนฆ่า อันนี้ก็มีนะ ชาวนาจะเป็นหนี้สิน คนต่างถิ่น จะครองแผ่นดิน จะหาที่ทำกินลำบาก จะมีลูกมากและยากจน ผู้คนจะไม่มีความสุข ความทุกข์จะท่วมหัว <coughs> ภูเขาไม่มีต้นไม้ ภูเขาหัวโล้นเนาะ ทางภาคเหนือภาคอะไรเนี่ย ภูเขาหัวโล้นก็เยอะนะ ภูเขาไม่มีต้นไม้ ทุ่งนาร้าง เป็นหาดทราย สุดท้ายกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ไม่มีป่าไม้ไม่มีนกไพร ไม่มีฝูงปลา ธรรมชาติรอเวลาล่มสลาย ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป จิตใจคนก็เปลี่ยนแปลงตาม แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือ ความยากจน ของประชาชน ที่เป็นคนของแผ่นดิน ความยากจนไม่มีความเสื่อมสลายไปเลยนะเสื่อมหายไปเลยยังครองประเทศอยู่นะ แต่ไม่ใช่อยากจนนะ <laughs> แต่ชาวโศกนี่ อยากจน แต่ไม่ยากจน ถ้ายากจนคือแร้นแค้น ลำบากลำบนไม่มี จะอยู่จะกินอะไรเงี้ยนะ แต่พวกเรานี่มาฝึกอยากจน ก็ต่างกันนะ ยากจนกับอยากจนมาจน เป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่นะ จนอย่างพระเจ้าแล้วจนอย่างพระโพธิสัตว์ท่านพาจนเนี่ย จนแล้วไม่ทุกข์ ถ้ารวยกิเลสแล้วจะทุกข์มาก ถ้าจนกิเลสเนี่ยทุกข์จะน้อยลงจนหมดทุกข์นะ ต้องรู้ว่าต้องรวยอะไรจนอะไร <laughs> นะ ถ้ารวย ก็ผมดิฉันรวยร่ำรวยไปด้วยกิเลสมากเลยนะ ความโลภความโกรธ ขี้โกรธขี้โมโหโทสะมากมายมหาศาลโอ้ภูมิใจมากเลยป่ะ เนี่ยร่ำรวยกิเลส และจะทุกข์มาก ทุกข์มากเพราะ กิเลสมันมาก ร่ำรวยกิเลสเนี่ย ถ้าจนกิเลสเนี่ยความทุกข์จะน้อยนะน้อยลงน้อยลงจนพ้นทุกข์ได้นี่คือทุกข์อริยสัจนะ ทุกข์ที่กิเลสเป็นเหตุเนี่ยมีสมุทัย คือกิเลสเป็นตัวเหตุเนี่ยทุกข์อริยสัจนะถ้าดับเหตุแห่งทุกข์ได้ ทุกข์อริยสัจก็ดับ เนี่ยปวดหัวตัวร้อนปวดท้องปวดอะไร เหยียบน้ำเหยียบไหนเป็นแผลอะไรเนี่ยอาจจะทุกข์เนี่ยทุกข์แต่ทางร่างกายนะ ทางขันธ์เนี่ย จะไม่ทุกข์ทางที่ทางด้านจิตใจคือ อะไร ของหาย <laughs> ความพลัดพราก ความพลัดพรากจากกัน เนี่ยมันเรื่องธรรมดาเนาะ ใครเกิดมาแล้วไม่มี ความพลัดพรากจากกันบ้างมีไหม อยู่ทั่วฟ้าดินสลาย <laughs> โอ้ ถือไม้เท้า ยอดทอง กระบองยอดเพชร นะ เวลาเขาแต่งงานเขาอวยพรกันแบบนั้นเหรอ <laughs> ที่จะไม่มีวันพรากจากกัน ในนิสุดก็ ต้องจากกันอยู่ดีนะ ไม่จากไปก่อนเมื่อไปหลัง สิ่งเหล่านี้คือคำตอบหรือไม่นะ นี่ตั้งคำถามกันมานะ คนเรานี่ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยโอ้นะ แสวงหาอะไร แสวงหาศีล หรือแสวงหาเงินเป็นหลัก โยมเล็กเมื่อก่อน หาเงินเป็นหลักนะ ไม่ใช่หาศีลนะ <coughs> เคยมีเด็กนักเรียนเคยมาเรียนที่นี่แหละ ที่ศรีมหาโศกเนี่ย พ่อเขาตั้งชื่อให้ว่า คงศีลใครจำได้บ้าง คงศีล แอ้ใช่แอ้ป่ะ แอ้คงศีลเนี่ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่พ่อครูตั้งให้นะ พ่อเขาตั้งให้ ชื่อดีนะ คอควายงองูนี่แหละนะ แล้วก็ศีลนะ ชื่อคงศีลเนี่ยชื่อเท่ดีนะชื่อความหมายดีนะ ทุกวันนี้เป็นผอ.โรงเรียนยังรู้นะ เป็นครู จบปริญญาโทนะ บ้านอยู่แถวเนี่ย แถวบ้านน้ำน้อยนะ สุรินทร์นะ น้ำน้อยรู้จักอยู่นะ รู้จัก นักเรียนรุ่นก่อน นักเรียน ชื่อแปลกๆก็เลยจำชื่อเขาแม่นเลยนะ <laughs> อ้าว สิ่งเหล่านี้คือคำตอบหรือไม่นะหนึ่ง เงินซื้อบ้านได้นะ ซื้อบ้านราคาแพงๆได้ แต่ซื้อความอบอุ่นในบ้านไม่ได้ น่าจะมีจริงนะ คนอยู่ในบ้านมีความอบอ้าวนะ แต่บ้านใหญ่โตมโหฬาร ราคาแพงมากนะ หลังใหญ่หลังโต แต่คนในอยู่ในบ้านนี่ไม่ได้ความอบอ้าวร้อนรุ่มนะ ไม่อบอุ่นเลยนะ ก็มีไม่ได้เหมือนกันนะ สองเงินซื้อรถหรูคันงามได้ แต่ซื้อความปลอดภัยไม่ได้ วิ่งไปตามถนน <laughs> วิ่งไปตามถนนนี่จะชนท้ายเขาจะมาชนท้ายเราเปล่า ว่าจะแฉลบ ลงถนนหรือเปล่า เนี่ยมันก็ รับประกันไม่ได้นะ มีรถหรูคันราคาแพง เงิน ข้อสามเงินซื้อเตียงนอนได้ แต่ซื้อการนอนหลับเป็นสุขไม่ได้ <laughs> เตียงอย่างดีเลยนะ นอน ตาหลับแต่ใจไม่ยอมหลับเนาะ ใจคิดโน่นคิดนี่คิดถึงหนี้ถึงสินอะไรก็ได้นะคิด ไปสารพัดสารเพเนาะ คิดมากคิดมายนะ เขาว่านิดว่าหน่อยก็ นอนไม่หลับเลยนะ เก็บไปคิด <laughs> ไอ้คนว่าเรานอนหลับสบายโกรนครอกฟี่ครอกฟี่อยู่ก็ได้นะแต่เราโดนเขาว่านิดหน่อย กลับนอนไม่หลับนะ มันเป็นวิบากกรรมเราเคยไปว่าเขาไว้ก่อนเรา <laughs> คิดว่าชดใช้กันกันเลยนะ <laughs> แล้วกันไปนะ <laughs> เราเคยว่าเขาไว้ก่อนก็ได้นะ จะ ข้อสี่ เงินซื้ออาหารรสเลิศได้ แต่ซื้อคุณค่า ทางโภชนาการ ไม่ได้ อาหารรสดีนะ รสเลิศรสอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บนัวนะเพราะก็ใส่ผงชูรสเยอะไง กินกันเลยนะ แต่คุณค่าอาหารนั้นเจาะลงไปพิจารณาเลย โอ้นะคุณค่าอาหารมีเท่าไหร่มีโทษภัยมันเยอะนะ นี่ก็มีนะ ห้าเงินซื้ออุปกรณ์ ช่วยออกกำลังกายได้ เงินซื้ออุปกรณ์ ช่วยออกกำลังกายได้ แต่ซื้อสุขภาพดีแข็งแรงไม่ได้ นะบางทีเครื่องอำนวยความสะดวกการออกกำลังกายเยอะแยะเต็มบ้านเลยนะ แต่ว่า ซื้อสุขภาพดีไม่ได้เพราะว่าขี้เกียจออกกำลังกายก็ได้ นะ ไอตัว8อ 8อไม่ครบไง มีแต่อุปกรณ์ช่วยออกกำลังกายเยอะเสียเงินเสียทองซื้อมามากมายนะ6เงินซื้อตำราได้ แต่ซื้อความรู้ไม่ได้ ตำรับตำราเนี่ยโอ้ เยอะเลยนะกอง พเนินนะ แต่ซื้อความรู้ไม่ได้ เงิน ข้อ7เงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆได้ แต่ซื้อความงดงาม ทางจิตใจไม่ได้ นะเสื้อผ้าสะสวยนะส่งนนส่งนี้ สมัยก่อนนะเราก็คิดดูนะ เป็นวัยรุ่นนะเนาะ ก็คือกางเกงยีนกางเกงอะไรต่างๆก็ ตามเขาบ้างเหมือนกัน แต่ราคาเราก็รู้เราก็เจียมตัวอยู่นะอย่าไปซื้ออะไร ราคาแพงๆกันไปนะแล้วก็นุ่งมันก็เหาะไม่ได้นะ ซื้อมาได้นุ่งสมใจแล้ว พาหายอีกนะ ซักเอาไว้ตากเอาไว้อย่างดีนะโดนลักอีก เสื้อตัวอื่นมันไม่เอานะมันเอากางเกงยีนเรานะ ตัวนี้โอ้ซักฟอกอย่างดีนะ มันเอาไปซะแล้วตื่นขึ้นมาหายจ้อยเลยนะล่องหนหายไปแล้ว มันก็คง ไม่มีนุ่งมั้งเนาะมันก็เลยเอาของเราไปไม่บอก เสื้อผ้าอย่างอื่นไม่เอากลับเอากางเกงยีนนะ เราก็ไปหาตัวใหม่มา ซื้อมาตัวใหม่นะ คราวนี้ไม่หายนะ <coughs> ขาหุบขาบาน แต่ก่อนนะโยมเล็กเคยเห็นนะ ขาบานนุ่ง กรอมเท้าเลยนะเดินไปก็กวาด ถนนกวาดขยะไป เนี่ยก็ค่านิยมกันไป ไม่รู้เรื่องเลยนะตามกันไปนะ ยุคสมัยนี้ยุคนู้นยุคนี้ตั้งแต่นี้ ขาบานขาหุบ8เนี่ยเงินซื้อยาได้ แต่ซื้อการหายเจ็บป่วยไม่ได้ อาจจะมีเงินซื้อยาหยูกยาต่างๆนะ ทำไมกินขนาดไหนขนาดไหนก็ไม่หายได้ที เป็นวิบากกรรมอะไรวะ ยา ไม่ถูกกับโรคทีนะก็เลยไม่หายเจ็บป่วยทีนะ9เงินซื้อเสียงได้ แต่ซื้อความซื่อสัตย์ไม่ได้ มีไหมเวลา ลงผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาเลือกตั้งผู้แทนซื้อเสียงได้ไหม ได้แต่ก่อนโอ้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เปล่านะ หมาคืนหมาเห่าหมาหอนนะเนาะเขาว่าคืนหมาหอนนะ แต่ซื้อความซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่ได้ ซื้อเสียงได้ก็มีกัน อันนี้ แย่มากนะ ไม่ใช่ดีนะ10เงินซื้อที่ดินได้ แต่ซื้อการ พอเพียงไม่ได้ มีที่ดินเยอะนะ จนนับใบโฉนด ไม่ถ้วนนะมีกี่ใบวะนะตรงนี้ ไม่รู้จักพอนี่ก็ ที่แปลงนี้ก็ สวยนะน่าจะเป็นของเรานะแปลงนี้ก็สวยนะแปลงนี้ก็สวยไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะมีแต่ปล่อยให้หญ้ารกไปเฉย ไม่ได้ปลูกอยู่ปลูกกินอะไรเลยซื้อกักตุนไว้เฉย ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะมีที่ดินเยอะไปเฉยนะ ความพอเพียงไม่พอสู้มีน้อยแค่ไร่สองไร่ไปได้นะ หนึ่งไร่ แก้จน <laughs> หนึ่งไร่แก้จนได้ทำปลูกอยู่ปลูกกินขยัน ความรวยความร่ำรวยเนี่ยนะมีอยู่ไม่กี่อยู่ที่ความขยันนะ เงินซื้อเครื่องสำอางได้ แต่ซื้อความงามไม่ได้ นะ มีเงินเยอะขนาดนี้ซื้อแต่เครื่องพอกหน้าทาตาเลยนะ ไอ้ใบหน้าใบนี่แหละนะใบหน้าเดียวนี่แหละนะ ไม่กี่ตารางนิ้วเนี่ยแหละนะ <laughs> หมดเงินไปไม่น้อยบางคนเนาะ ไปดึงไปทึงไปอะไรต่างๆนะศัลยกรรมตกแต่งอะไรต่างๆ จมูกโด่งเกินไป ก็ทำให้แฟบลง อะไรทำนองนี้นะ จมูกแฟบก็ไปทำโด่ง จมูกมีไว้ทำไมตัวหลัก ไว้หายใจ มันหายใจคล่องก็ดีแล้วนะหายใจสะดวกก็ดีแล้ว หวัดไม่มาเยี่ยมเยือนเกินมากเกินไปนะ เนี่ย เราก็ ฉลาด ไม่รู้เท่าทันนะ ความหลอกความล่อต่างๆคืออวิชชา อวิชชาความไม่รู้อะไรไม่รู้กิเลสเนี่ยตัวหลักนะ ไม่รู้กิเลสตนเองเนี่ยความอยากอะไรต่างๆนานาเนี่ยอวิชชา ในอริยสัจสี่เนี่ยอวิชชาคือไม่รู้ทุกข์นะ ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้ ความทุกข์ดับไม่รู้ วิธีการที่ทำให้ทุกข์ดับอะไรเงี้ยนี่คืออวิชชา ไม่ใช่รู้ไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้ว่าจะ สร้างจรวด สร้างยานอวกาศออกไปนอกโลกไงอะไรต่างสร้างอะไร ที่มันเดินแล้วก็เดินได้นะ เขาเรียก คนกลอะไร เขาเรียก หุ่นยนต์ สร้างหุ่นยนต์ไม่ได้ เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเราสร้างไม่ได้คือสร้างไม่ได้ไม่ใช่มีความรู้เหล่านี้ ความรู้ที่พระเจ้าหมายคือ รู้การดับกิเลสได้ รู้สุขรู้ทุกข์เนี่ย ดับสุขดับทุกข์ได้ สุขทางโลกีก็คือ สุขวนเวียน โลกียะนี่มันจะมีวนเวียนนะมีวนบนสุขวนทุกข์วนสุขวนทุกข์อย่างเงี้ย ไม่รู้จะจบจากสิ้น ถ้าโลกุตระเนี่ย ต้องดับได้ทั้งสองอย่าง ดับได้ทั้งสุขทั้งทุกข์หมดสุขหมดทุกข์ นี่คือคนประเสริฐเลิศยอดที่สุดพระเจ้าเป็นตัวอย่าง นะพระโพธิสัตว์ใหญ่เป็นตัวอย่างพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยเป็นตัวอย่างทำได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะ วันไหนนะสังเกตดูนะ โยมเอาง่ายๆเงี้ยนะ ถ้าวันทั้งวันนะเราไม่สุขไม่ทุกข์อะไรเลยไม่เดือดร้อนอะไรวันนั้นแหละดีสุดแล้วนะแต่ว่าให้เอาเวทนาเป็นตัววัด <laughs> ไม่สุขไม่ทุกข์อะไรเลย นะเขาว่าแรงๆยังไม่เดือดร้อนเลยนะ ยังไม่ทุกข์เลยเนี่ย กล่าวไปยายกล่าวว่านิดว่าหน่อยนะบางคนแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้นะ เหมือนพระอรหันต์ต่างๆนะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอรหันต์หลายองค์หลายรูปเนี่ย กิเลสท่านตายไปแล้วก็ช่วยงานศาสนาพระเจ้าไปตลอด จนกระทั่งตายทางเนื้อหนังอีกที ก็เรียกปรินิพพาน เนี่ย สิ่งที่เป้าหมายแท้คือให้กิเลสมันตายเร็ววันเร็วคืนได้ก็ดี แต่มันตายยาก ไม่ใช่ตายตอนเช้านะ ตายยากตายเย็น ตอนเย็นก็ยังไม่ตายอีก <laughs> ก็ต้องภาคเพียร กำจัดฆ่าประหารมันต่อไป นะฆ่ากิเลสไม่บาปหรอกนะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่บาปฆ่าคนก็บาป นะฆ่ากิเลสไม่บาปนะ เราจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นโดยซ้ำไปนะ หมดเวลา <laughs> เวลาหมดซะแล้ววันนี้นะ มีโอกาสหน้ามาใหม่เนาะ มาวัด ไม่ต้องเสียเงิน ค่าจ้างนะ มาเองนะอาจจะมีค่ารถค่าลาบ้างค่าน้ำมันรถเนาะไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ ฟังเทศไม่ต้องเสียตังค์ฟังฟรีเลยนะ ธรรมะก็เทศฟรี โยมก็ฟังฟรีเลย มีอะไรล่ะเจริญธรรม